หรือ
สวัสดีครับ ก็มาต่อกันต้นที่2นะนี่เจ้าต้นนี้จะเป็นต้นอะไร เดี๋ยวก็จะเลือกรับชมกันได้เลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เรามาต่อกันต้นที่2กันเลยทีเดียวเชียวนะ ต้นนี้เป็นต้นโหราด่างใช่ไหมโชเฟอร์
หรือว่าหูช้างเมืองไทย
หูช้างเมืองไทยนะแม่เจ้าเดี๋ยวซูมมาดู detail รายละเอียด นะที่ใบนะมันก็ด่างนะเป็นเหลืองอะไร ไอ้ด่างอะไรวะ ด่างเหลืองปกติทั่วไปนั่นนี่หมุนนิดนึงตื้อดืนตื้อดืนตื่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 น ตื้อดืนมาดูใต้ใบหน่อย มันจ้าซะเหลือเกิน เอาเป็นว่ามันด่างก็แล้วกันนะโหราด่างนะจุดเด่นมันคือโชเฟอร์
ก็มันมีแต่ภาคใต้อย่างเดียว
ก็มันมีแต่ภาคใต้อีกแล้วเช่นเคยนะเหมือนต้นแรกกันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ใครสนใจก็ติดต่อ โชเฟอร์สาวนะหรือว่า ID Line ใต้คลิปนะเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะ0816776708นะ0816776708นะจัดส่งฟรีนะครับจัดส่งฟรี นะ สนใจเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะใครกำลังหาโหราด่าง3ใบ ด่างนะครับนี่ ด่างทุกใบนะ
มันยังไม่ค่อยเอาออกแดดมันสียัง
ไม่ได้มีแดดตากครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ โหราด่างนะจะชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะต้นไม้ ต้นต่อไปนะจะเป็นต้นอะไร นะก็กดติดตามมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม